ต้มยำไก่นะครับ จะไปทุบพริกใส่อีกรอบก็ได้นะครับ อ่าฮะสวัสดีครับ วันนี้ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำต้มยำไก่ นี่เลย สามเกลอ ตะไคร้ ข่า หอมแดงนะครับผม หอมแดงนี่ หัวเดียวนะ หัวใหญ่ ตะไคร้สาม ข่าประมาณสี่แว่นนะครับผม อ้าว กะปิ ประ ประมาณ ช้อนชานะ นี่ นะ อุ้ย แค่นี้ก็หอมเลย อะไรมันจะหาง่ายได้เบอร์นี้ ไก่ครับ ตอนนี้หนึ่งสะโพก หนึ่งสะโพก กับหนึ่งน่อง รอเดือดครับ ช้อนฟองออกนะครับ นี่ แบบนี้ ทิ้งไปเลย อืม ฮะ ถอยอะไรถอย ย่าพูดอะไรวะไม่รู้เรื่อง เดือดได้ที่แล้วนะครับ เลือดครับผม เลือดไก่ อือฮึ
พ่อเรื่องไก่อะไรอะพ่อ
พ่อซื้อมาจากตลาดตอนเช้าไงคะ
พ่อดู
นี่ไงก็เห็นอยู่เนี่ย
ด้วยเด็ก
ฮะ ดูหน่อยดิอะไรวะ
ดูด้วย
ด้วยนะนี่ ดูดิ มีเลือดอะไรเยอะนะนั่น อ่าค่อยๆกดให้ลงไป
พ่อ
ครับ
หนูยิ้มหนูแย้ม
แป๊บหนึ่งค่ะ พ่อขอถ่ายแป๊บหนึ่งเนาะ รอเดือดสักครู่นะครับ แล้วต่อไปนะครับ นี่เลย เห็ดนางฟ้านะครับ กับเห็ดตีนโต แบบนี้ จึบ เอาไปล้างนะครับ ล้างหลายๆรอบหน่อย แล้วก็บีบ บีบเอาน้ำออก เวลาน้ำซุป น้ำต้มยำเราจะได้เข้าไปในเนื้อของเห็ดนะฮะ
เย้
เลยไปหมดเลยนะครับ
ว่า
ว้าว อ่า คนสักหน่อย คนสักหน่อย ให้เนื้อเห็ดลงไป ยึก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 เนี่ย อ่า ให้คนเดียวเลย รอเดือดสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน ปรุงรสนะครับ ด้วยซอสปรุงรสหนึ่งช้อนครึ่งนะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อน ใส่สองอย่างเนี่ยนะครับ สองอย่างก็อร่อยแล้ว รอเดือดครับ คนให้เครื่องปรุงเข้าทั่วๆนะครับ อ้าว ตามด้วย ใบยอดมะขามนะครับผม ใส่เข้าไปเลย ใบมะกรูด เราฉีกก้านแล้วออกแล้วนะครับ แล้วก็ อาหา ผักชีใบเลื่อยนะครับ
มาเยี่ยม
พริก พริกชี้ฟ้าแดงนะครับผม
พ่อ
อือหือ
พ่อ พ่อพ่อนี่มันนี่
หนีบหนีบเลยหนีบ คนเล็กน้อยครับ นี่ อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้องนาราชิมหน่อยสิ ชิมเบิง ชิมเบิง หลังจากเดือดปุดๆนะครับผมเราปรุงรสเลย ด้วย มะนาว อืมมะนาวล่วงไปหนึ่ง อือหือ
ไปสอง
ประมาณ ลูกครึ่งนะครับ คน
อ่ะ เสียงละครให้
อ้าว อย่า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  อย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งกวน
พ่อคะ
อืม ชิม ชิมเบิ้ง
พ่อมาด้วย
เปรี้ยวได้ละ
ย่ากินนะ
อือฮึ อ่านาราชิม อ่ะ อืม อร่อยยัง พูด
อร่อยแล้วค่ะ
โอเค เด็กจะไม่ค่อยโกหกนะครับ นอกจากโดนบังคับจากพ่อมัน <laughs> ตักใส่ ถ้วยได้เลย พร้อมเสิร์ฟนะครับ
จาน
อ่าฮะนี่เลย อืม
จะนั่งหาฟัง ไป ทางดูด
ต้มยำไก่นะครับ จะไปทุบพริกใส่ อีกรอบก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ทุบก็ได้ น้ำหอมๆเลยนะครับ อืม ใบมะขามด้วยวันนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มยำไก่ ทำง่ายๆนะครับผม เห็นน้ำใสๆอย่างนี้น้ำมันร้ายนะฮะ เอาลองเอาไปลองทำได้นะครับผม ลูกถ่ายแม่ทำ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ